ข่าวที่ไอเขียนไปแบบเพ้อเจ้อไทยยิงก่อนเขียนได้ไง ความจริงตรงข้าม กัมพูชาบ่ใหญ่ขีปนาวุธเก่าๆยิงใส่ชาวบ้านไทย โอ้ไมเคิลอัลฟาโร บิดให้เป็นข่าวบัฟฟาโล เขียนเอาแต่ใจเหมือนควายขี้โง่จากนักข่าวโง่กลายเป็นควายโชว์พิกัดไม่ดูยิงมั่วทั้งแถบ ใครซวยก็แสบ ใครโดนก็เจ็บ แต่ข่าวที่เห็นดันพลิกเป็นเทป ไทยเลยเป็นเป็ดทั้งที่โดนเจ็บ โอ้ไมเคิลอัลฟาโร บิดให้เป็นข่าวบัฟฟาโล หัวปักหัวปั๊มเขาคำเขียนโกงโกงจากนักข่าวอินเตอร์กลายเป็นนักข่าววง ถ้าจะเขียนต่อไปขอให้รู้ข้อเท็จจริง อย่าเอาความจริงไปย้ำให้บ้าควายวิ่งอัลฟาโรบัฟฟาโลฮ่า ว่านั้นตลกจริงๆ เธอได้กัดมีเก่าเต่ายิงว่าเก่าโบปีกให้เต่าเต่าเก่าเก่ายิงได้ไงความเก่าขี่กระวัวกันเก่าเก่ายิงใส่ชาวบ้านไทยโอ้ไมเคิลอัลฟาโอ บิดให้เป็นข่าวบัฟฟาโล เขียนเอาแต่ใจเหมือนควายขี้โง่จากนักข่าวโก้กลายเป็นควายโชว์ พิกัดไม่ดูยิงมั่วทั้งแถบใครซวยก็แสบใครโดนก็เจ็บ แต่ข่าวที่เห็นดันพลิกเป็นเทปไทยเลยเป็นเป็ดทั้งที่โดนเจ็บ